ตายตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งวิ่งมา
อย่างเวย
อู้พี่
สี่ตัว
เก็บอาร์คแล้ว
มันวิ่งมาตรง
ตรงไหนพี่
เอาตรงกลางอะ
มันวิ่งมาตรงกลางตัวหนึ่ง
ถอยไหมอะ
ถอยมาไปนี่ดีกว่าพี่ปั๊มเนี่ยขึ้นเนี่ย
ไม่มีปืนว่ะเนี่ยถอยไปข้างหลังไปปีนหลังอะขึ้นสูง ใครอยู่ปั๊มอะ หัวใจอะ
ไม่ตาย
ปีนเลยปีนเลย
ขึ้นไปนู่นไปขึ้นไปนู่นไปไปปะ
เนี่ยปีนข้างหลังเนี่ย
มันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้ว กระสุน
นี่ไอ้ก้ามปืน
ไอ้เหี้ยโดนเขายิงกลับเย็ดแม่
เอ้าไม่ไปขึ้นฝั่งนู้นเหรอ
กระสุนกูหมดเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลยกูเคลียร์เพจก่อน
เอาพี่ไปงั้นไป
<laughs>
สองตัวอยู่นี้
ไม่ได้สัตว์ต้องเอาเยอะๆกลับมา ตรงไหนอะข้างล่างหมดเลยเหรอ
อยู่นี้สองตัว
ข้างบน
มันอยู่
บ้าน
ยุบยุบ
อยู่ตึกชั้นสอง
ยิงฟรีนี่หว่านึกว่าอยู่ข้างบนนั้นอุตส่าห์จะเนียนแล้วนะ มึงทำอะไรอ่ะ
กูก็เฟี้ยวซะด้วยสิไปเปิดเขาก่อนแล้วเขาไม่ตายไอสัตว์กระสุนหมดเขาหันมาสวน <laughs> ว้าวุ่นเลยทีนี้
เต็มเลยพี่ดูตึกนี้บนตึกเห็นปะ นอนเนี่ยชุบได้นะ
มันอยู่เยอะมาก ขึ้นมาดูน้องดึง
อยู่ปะเนี่ยพี่
เอ้า ขึ้นไหนพี่
ขึ้นดิ เอากูขึ้นมาลำบากแท้ๆเลยไอเวน อยู่ในตึกเปล่า
เหี้ย
มีตัวโดดลงไปแล้วตัวหนึ่งนะ ข้างหลัง ตายตายตาย
หลังมาอีกนะพี่ไอ้โล้น ฝั่งเนี้ยรู้ไม่รู้มันจะกระโดดขึ้นเปล่า
หาไม่เจอ ออกนี่ ข้างตึกนี้มี
ไอ้โล้นไปไหนแล้ววะพี่
ของไหม
เออเห็นไอ้โรนวิ่งมาตัวหนึ่งอ่ะ
มันอยู่ตึกตรงข้ามเหรอ เอาวะเอาวะ
มาดีมาพี่
I have CPU I have CPU
ไอ้แฮกคือหีไอ้สัส
ซื้อคอมหน่อยครับ
พี่เป็นเนตให้ไหมพี่
มีไหนอ่ะ
นี่ เขียนนะ ซื้อคอมหน่อยครับ
อย่างปั่นไอ้เหี้ย
ขอไปเนตให้ตรงไหน
กูว่าวันนี้กูหิวอ่ะ
เออมานี่แล้วมานี่แล้ว
มีปะ
มึงรู้โอ้โหเต็ปกูตึงเกินกว่า
ไม่ใช่โรนี่อ่ะ I have CPU I have CPU อยากมีคอมแรงไหมจ๊ะ ออกแล้ว
รู้จักอาควาโปรหมกเปล่า
รออะไรอ่ะพี่
รู้จักแต่อควาแมนนะดิ
ไม่โดน ไอ้เหี้ยบอลมาสมัครดิจะไปนอนไร้สัส
ไอบอลมาอย่าง
มียาเยอะนะอยากได้นะ
เนี่ย
ถ้าไอบอลมาเราไปหนีนะ เฮ้ยไปต้องไปเลยวงแย่มาก แกผีแล้วไปเลย
ขึ้นบ้านวะพี่ ดูวงก่อน
ตรงไปเลยขึ้นวงอ่ะ เนี่ย ไปเลยเนี่ย ไปทางนี้เลยเนี่ย
7 คนเอง
น้ำวิ่งมาด้วยเก็บน้ำวิ่งมาด้วย ให้ไปขึ้นสะพานนี่น้อง สะพานได้เปรียบกว่า อาจจะโดนยิงหน่อย
อะไรอ่ะ
เพราะว่าผีวิ่งตรง
แตก
เดี๋ยวพี่จะขวาบน
ลอง
ใช่ เฮ้ยข้างบนมีระวัง ตัวเราขึ้น
ขึ้นไปเลยบนสะพาน
เนี่ยมันบวกกันอยู่เนี่ย
มีกี่ตัวพี่ภู
ไม่รู้นะ
ไปเลยไปเลย ไม่เห็นว่ะ ขึ้นไปต้องอยู่สะพานออกแล้วตอนนี้
เดี๋ยว เสียงอาร์คยิงอยู่แถวนี้นี่หว่า
บนหัวพวกเองอะนะ
ที่บนหัวหน้าเราเลยพี่ สองตัว
<laughs>
สอง
ไอ้สัตว์บอกเป็นใหญ่
เอาแฟดไปเอากูปาไปช่วยแล้วน้องเอาแตกหมดแล้วนี่มา
หมดแล้วพี่หมดแล้วพี่
ไอ้เหี้ย
โดนนะ
มันยิงกับใครไม่รู้อยู่อ่ะกำลังขึ้นสะพานฝั่ง
นั่งล็อกไม่พอลากเมาส์ตามเขาด้วยนะไอ้สัตว์
มันยิงกับตึกแดงป่าวะ
ตึกแดง กูสาใช้สูตร SF สักหน่อยแบบปาระเบิดแบบไม่มองแมปอะทะลุข้ามไปอะ แล้วก็จะวิ่ง
มีตะขบปะเอาคนหน่อยดิ
แฟดเกมนี้มันยังดีนะมันยังมีแบบจังหวะแบบแอบได้หน่อย ไอเกมเฮี้ยนั่นแม่งแตกกลางอากาศคือขาวเลย เฮ้ยไอดอปตรงนี้ว่ะ
มีตะโขบกันเลยเหรอ
เฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยนี่
โอ้โหไม่ใช่ตะขบ
เดี๋ยวพี่จะขึ้นทางปาร์คดูหน่อย อ๋อ
ดูตึกดูฝั่งตึกแดง
แล้วผมไปดักฟาร์มปะล่ะ ดูไว้ก่อน
AW พี่ปะ โอ
ระวังทางขึ้นปก้ตินะเว้ย
มีควยอะไรเลยกำลังวิ่งกลับปาร์ค เอาใครเอาไอ้เปล่า
ไม่เอาพี่
เอากล้องฮะกล้องฮะเดี๋ยวไปเสิร์ฟ
จะได้แค่กล้องเหรอ
พี่มี
เออ
โอ้โหซิกซิก
มันยิงเหี้ยอะไรเนี่ย
คุยลูกรักแป๊บนึง ยิงผีไม่ค่อยจะโดนเลยนู้นแม่ง
น้องมายยังไม่ได้นอนเหรอ
เคตายได้กันนะ
ได้แล้วพี่
ได้แล้วพี่
ตะโขบมีแกนนะพี่ถู
สองเอาไปเสิร์ฟ
โอเคค่ะ พรุ่งนี้เขาน่าจะไปกินเตี๋ยวข้างหน้า
อ่ะ
เดี๋ยวเขานั่งทำโทนก่อนค่ะเขาว่าเขาจะเอาให้เสร็จคืนนี้เลยพรุ่งนี้ส่งงาน
เฮ้ยดูตึกลานนี้มาป่ะ
พักสมองอยู่ไงตามันลายช่วงนี้เยอะ
ไม่ไปดูให้แป๊บนึง
มันเป็นไปได้ที่มือไม่มีใคร ฮ่าฮ่าเนียน
พี่ทัวร์กิฟต์ป่ะพี่เอากิฟต์ป่ะ
นี่ฝั่งนี้ไม่ใช่กูหน่อย ฮ่า เฮ้ยมันไอ้อุ๊บ
มันอยู่ตรงไหนอะพี่
ตรงนี้ ยุบจุ๊บ
ว่า
มันกดไม้ใส่เราอะไรนะ ไอตีอ่ะ
เอาตายอี
ไอ้เหี้ยนี่เหรอ
เออมันกดไม้ว่าอะไรวะตอนนั้น
easy easy ป่ะ
easy easy <laughs> กดคืนบ้างแหละสิ
หมดแล้วพี่
ไม่สนใจอ่ะเออ ไม่รู้อ่ะกูยิงไปสามแล้ว
ปากดีพี่พวกเนี้ย
easy
เออ
เลยนะ
ปั่นจัดไอ้เหี้ยพูดใส่กู easy กูหาไม่เจออีกตัว
พี่ผมว่าเราต้องเข้าวง
ออกไปปะยังไม่ออกไง
นึงผมดูให้ผมชิงนี่ให้
<laughs> easy เนี่ย อันนี้แตงหนึ่ง
อยู่รถสักคัน
เฮ้ยเปิดเที่ยเลย <laughs> เต็มหูเลย อีเวน ไหนไอ้ก้ามเอากล้องมา
ก้อนหินป่ะ อะไรบูบูอันนั้นผีเหรอผีก้อนหิน
เนี่ยกล้องอะ
ผมอันนึง
ผีที่นั่งอยู่นะ
เฮ้ยต้องนั่งรถคนนึงกล้ามนั่งหน้ารถหน่อยแล้วก็ดูขอบๆอ่ะ
ออกแล้ว ออกแล้ว
ออกหมดแล้วเหรอ
ออกแล้วพี่เป็นศพแล้ว
โอเคมันหาห้องหรอมั้งทั้งนั้นอ่ะ ใต้ตอหม้อใต้ตอหม้อ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้โหมันจะมาเอาหลังผมเลยนี่ว่า
เออ ดูดีๆแล้วกันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ตรงนี้อ่ะพี่
เออแตกแล้ว
เออว่ะอันนี้ก็เป็นศพแล้วพี่
ฝั่งตำรวจอ่ะ ตำรวจ
ผมอยู่ข้างล่างผมช่วย
เห็นไหม เห็นไหมไอ้น้องไอ้ก้ามอ่ะ
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นตอนนี้ผมไม่เห็นนะ ไม่เห็นอะไรละเห็นตัวเดียวนะ
<laughs> โดนแฟด
<laughs>
<laughs> ไอ้สัส
หน้าขาวอ่ะดิ
อีก 3ตัวไม่รู้อยู่ไหนนะพี่
หน้าขาว
ไอ้เหี้ยพูดถึงสเต็ปแฟตแม่งอย่างเกลียด
เอ้ยพี่นี่ผมเจอแล้ว
โอเคโอเค
2-3 ตัวเลยวิ่งอยู่
มองอยู่ พอเลยน้องไอ้ก้าม
ตำรวจนะ
แอบหินแอบหลังหินแอบหลังต้นไม้ โดนหมอกปะวะ ไอ้ แตกตัวแรกวิ่งหลบ
สวยโอ้โห ก้อนหินก้อนหินก้อนหิน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไอ้ก้ามวิ่งไปเลยวิ่งถอยวิ่งถอย วิ่งถอยวิ่งถอยวิ่งถอยเข้าวงเข้าวง ตำรวจจ้า
นั่นไงนั่งอยู่อะ
แตกดิ
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยดีแม่งรักกูเลยสัตว์เอ้ย
<laughs> ได้ 2 ตัวเอง
damage กู 900 แล้วเนี่ย มึงให้กูเกิดเถอะคลิปเนี่ยขอสัก7ป่ะ
อีกตัวอยู่ไหนไม่รู้นะพี่อาร์มันพี่เอาเลยผมวิ่งเล่นละ
แม่นี่ละ ขอหน่อย
พี่วิ่งละ
โอ้ยกุย
เลือกกับตายไอ้สัสเอ้ย
พันเกือบพัน damage ได้6ตัว